นี่คือหนังผีไทยนะฮะ เรื่องแรกของค่ายภาพยนตร์ 13 Studio นะครับผมนั่นก็คือเรื่อง ATTACK 13 นั่นเองนะครับผมหรือว่าวิญญาณเลขที่ 13 นะฮะเป็นผลงานของพี่คุ้ยนะฮะทวีวัฒน์วันทานะฮะเป็นผู้กำกับธี่หยดแล้วก็มาทำเรื่องนี้ต่อเลยนะครับ รวมถึงกับเป็นแบบว่า head ของสตูดิโอนี้เองด้วยนะครับ เรื่องนี้คือหนังผีบูลลี่นะทุกคนปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าคนที่ถูกบูลลี่เนี่ยก็มักจะแบบว่าหนีหายไปคอตอหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่นี่ไม่ครับผมคนที่บูลลี่ต่างหากที่ตาย
มึงหลอกกูไปขายตัวเลยเหรอ
และตายไม่พอนางยังสร้างปัญหาให้กับคนอีกนะครับผมคือบูลลี่ยันตัวเป็นผีเนี่ยก็ยังไม่เลิกที่จะตามจองล้างจองผลาญนะฮะที่จะฟาดนะครับผมในขณะที่ฝั่งคนเนี่ยนะก็พร้อมที่จะฟาดกลับเช่นกันนะต่อให้นางจะเป็นผีเนี่ยฉันก็ไม่สนนะฮะก็เลยกลายเป็นการฟาดสุดเดือดนะระหว่างผู้หญิงนะฮะของคนและผี
จะเล่นแบบนี้ใช่ปะ
เรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเป็นหนังที่เดือดๆสับๆฟาดกันไปฟาดกันมาไฟมาไฟกลับแบบไม่โกงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเรียกได้ว่าแบบดีกรีความเดือดความประหลอดแตกเนี่ยคือจัดเต็มมากๆนะทุกคนนะฮะมีการไต่ระดับความประสาทแดกมากขึ้นเรื่อยๆตลอดเรื่องนะฮะซึ่งคนชอบเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเขาน่าจะ hype จัดๆกับหนังเรื่องนี้นะครับผมแต่ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะชอบโหมดพี่คุ้ยกำกับหนังอย่างธี่หยดมากกว่าเพราะว่ามันยังมี part ของความสัมพันธ์ดราม่าครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยคือมันจะไม่ต้องเน้นอะไรพวกนั้นเยอะเท่าไหร่นะฮะคือเห็นความสัมพันธ์ประมาณนึงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแอคชั่นล้วนๆนะฮะคือเรียกได้ว่าแบบว่าตามฟาดกันไปฟาดกันมาล้วนๆซึ่งเรียกได้ว่าเครียดพอสมควร แต่เรื่องนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีลูกบ้าในการสร้างซีนนะฮะมีความบ้าดีเดือดมากกว่าหนังมันก็ค่อนข้างที่จะกระตุ้นคนดูนะฮะพยายามที่จะ hype มันตลอดเรื่องนะฮะซึ่งสำหรับเราเนี่ยมันก็พอมันมากเกินความว่าพอดีแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยไปนิดนึงเหมือนกันนะฮะ คือมันแหละนะฮะต้องยอมรับเลย แล้วก็ความแปลกใหม่ของการดีไซน์ซีนที่ผีไล่ล่าคนหรือว่าคนฟาดกับผีหรืออะไรเงี้ยคือมันยังใหม่อยู่ตลอดนะครับนอกจากธี่หยดเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยพี่คุ้ยทำเรื่องนี้ได้ดี ในแง่ที่ว่าการแบบว่าสร้าง visual ต่างๆ หรืออะไรเงี้ยนะฮะฉากที่จะต้องแบบว่ามีผีบุษบามาจัดการเหล่าแก๊งต่างๆเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าโอ้โหมันแซ่บมากทุกคนแซ่บเหมือนเข้าไปกินร้านยำในเบิร์นบุษบาเลยทีเดียวนะฮะงานภาพงาน visual นี่คือเรียกได้ว่าทำการบ้านมาเยอะแน่นอนนะฮะแล้วก็แบบมุมกล้องต่างๆ มันดูเก๋ไก๋สไลเดอร์มากๆนะครับผมแต่ว่าพอทุกอย่างเนี่ยพอมาประโคมเข้ามาแบบตรงหน้าเรื่อยๆนะฮะอาจจะด้วย mood tone ด้วยสีภาพที่มันจะมีความแบบบางทีมันมีความที่จะ low-key อ่ะนะฮะมีความที่จะมืดๆอยู่ประมาณนึงเหมือนกัน ทีนี้มันก็เลยมีจังหวะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนที่วูบเนี่ยมันไม่ใช่ตัวละครละนะฮะมันกลายเป็นเราที่เริ่มวูบกับหนัง <laughs> วูบไป 2-3 รอบอย่างต่ำนะอาจจะมากกว่านั้นนิดนึงนะฮะแต่ว่า feel เนี้ยรู้สึกว่ามันแบบ Gen Z อาจจะชอบก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นหนังที่แบบค่อนข้างที่จะเล่นแรงถึงลูกถึงคนนะฮะถึงเนื้อถึงตัวแล้วก็จะมีความฟาดฟาดกันแบบว่าซึ่งหน้าเลยนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าถ้าแบบฟาดกันซึ่งหน้าเลือดสาดเลือดตกยางออกหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ใช่หนังสไตล์ที่เป็น type ผมเท่าไหร่หลังจากที่ผมเพิ่งดู How to Train Your Dragon เมื่อวานเนี่ยผมรู้สึกว่าผมอาจจะเหมาะกับหนังอย่างนั้นมากกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าปฏิเสธไม่ได้นะครับผมว่าเรื่องนี้มันก็จะมีความให้ความบันเทิงกับคนดูนะคือเรารู้สึกว่านักแสดงเองอย่างน้องลิลลี่ที่เป็นผีเนาะหรือว่าอาอายที่เป็นนางเอกแล้วก็น้องแบงค์ณัฐวัฒน์นะที่จะเป็นตัวพระเอกในเรื่องเนี่ยคือใส่พลังกายพลังใจนะคือเรียกได้ว่าแบบว่าใส่สุดไปกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับผมรู้สึกว่าน้องๆทั้ง3คนรวมถึงคนอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีความแบบมีพัฒนาการในการ ถ่ายทอดตัวละครของตัวเองนะฮะออกมาได้อย่างแบบว่า เข้าถึงบทมากขึ้นนะฮะทำให้เรารู้สึกว่าในฐานะคนดูเนี่ยเราประสาทแดกตามตัวละครมากกว่าเดิมนะฮะฉะนั้นต้องบอกว่าผมเนี่ยชอบการดีไซน์ซีนในเรื่องนี้มากๆแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยภาพรวมของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยผมกลับรู้สึกว่าแบบ มันยังไม่ค่อยได้เราเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับคือไม่ใช่ว่าหนังบทไม่ดีคือมันดีเลยในแง่คอนเซปต์แนวคิดไอเดียหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราดูอ่ะเราดูจนจบแล้วมันแบบอาจจะเป็นเพราะ tension ของหนังมันค่อนข้างที่จะ hype มากมันค่อนข้างที่จะกดดันหรือด้วยความรู้สึกที่มันเป็น feel แบบเหมือนเป็นก้อนขมวดที่มันมันรู้สึกแบบเหมือนหัวร้อนตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราอยากจะออกไปหาอะไรกินเย็นๆละ <laughs> อะไรเงี้ย ก็ต้องยอมรับว่าพี่คุ้ยก็ยังมีพลังมากมายนะแล้วปีนี้พี่คุ้ยยังมีหนังอีกเรื่องนึงด้วยก็คือท่าแร่ที่ทำกับสหมงคลฟิล์มส่วนตัวเนี่ยตั้งแต่ตัวอย่างแล้วผมมีความรู้สึกว่าผมจะถูกชะตากับเรื่องท่าแร่มากกว่านะครับผมแต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ยมันก็มีลูกบ้านในแบบของมันนะฉะนั้นก็มีโอกาสลองไปดูในโรงครับผมก็จะเห็นวิธีคิดไอเดียใหม่ที่เรียกได้ว่ามันมีความสดใหม่ในการล่าผีอันนี้จะสร้างซีนใหม่ๆนะฮะของผีเนี่ยให้มาดูน่ากลัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ลองไปดูกันได้นะครับผม